นะครับน้ำท่วม
โอเคนะฮะกล่าวสวัสดีกับ
เลยน้ำ
ชาว YouTube ทั้งหลายนะครับวันนี้น้ำท่วมหน้าบ้านผมนะนี่ นะครับเห็นน้ำไหม
ท่วม
น้ำครึ่งขาเลยนะ นี่นะ น้ำลึกอย่างนี้นะ
เปิดเปิดไฟฉายหน่อยเปิดไฟฉาย
นะครับ
จะได้เห็นน้ำนะครับไหลเล่นๆนะครับของเสริม เอาไปปุ๊
นี่เลยนะครับน้ำท่วมอย่างนี้เลย นะ นี่นะครับ นี่หน้าบ้านผมนะเออ นะครับอันนี้อันนี้ถนนนะเป็นถนนนะครับน้ำท่วม นะครับนี่ น้ำท่วมเลยนะครับ นี่น้ำมันน้ำมันไหลลงนี่หมดนะครับ นี่นะรถมา นี่ครับ ท่วมกันให้เห็นเห็นจ้าๆอย่างนี้เลยนะครับ ท่วมกันให้เห็นเห็นเลยนะครับนี่น้ำท่วมนะน้ำท่วมหมดเลยนะครับบริเวณแถวนี้ นะครับนี่เห็นปะ อุ้ยจมตีนหายเลยตีนผมหายเลย นะครับ นี่นะเดี๋ยวรถเขาจะออกละนะครับ
เปิดไฟส่องน้ำเลยเออ
เนี่ยน้ำ นะครับ นะน้ำน้ำในช่วงนี้ฝนฝนมันตกแรงมากเลยครับช่วงเมื่อกี้นะน้ำท่วมหน้าบ้านเลยนะครับ นี่ นี่ เห็นไหมครับตอนแรกมันท่วมแบบเห็นอันนั้นหมดเลยนะ นี่นะครับน้ำท่วมนี่ ท่วมเต็มตามรอยเลยนะครับ
เออไปเลย
นี่ท่วมกันแบบนี้เลยนะครับ นะ นู่นครับ โอเคครับอันนี้มาอัปเดตเฉย